สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมานับ1ถึง100เป็นภาษาอังกฤษนะคะถ้าอยากดูแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กันเก่งมนะั11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 3ย3่3ิ3ส3ม3ี3ส3บ3ี่ย4่4ิ4ห4า4ี4ส4บ4ก4ี่สเอิ 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 18. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 18. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100